ใส่น้ำมันก่อน
น้ำมันก่อน อืม
แค่เนี้ย <chuckles>
อ่า นี่แบบนี้
อืม
เห็นไหมเนี่ยสวย
อืม นี่ตำสด ๆ
จ้ะ แผ่นน้อยมันก็บอกอันนั้นดอกถ้าถ้ามันหนา มันก็จะยืดออกอยู่
อืม
แต่ถ้ามันบางคือของไอ้ที่เอาให้เบิ่งที่ใหญ่เอาให้เบิ่งมันก็บ่มีอันที่ยืดออก
อืม
มันน้อยของเขามันหนามันก็ยืด
สด ๆ ได้เร็วอยู่เนาะ
<laughs> มันเร็วบ่
<chuckles>
เอาสารลบเถอะนะ
บ่ ได้เอาตามปกติ หมายถึงว่าเฮ็ดได้เร็วอยู่ซั้นดอก
อืม
อืม นี่บ่หล่นบ่ ติดติดนี่เลย
บ่ บ่หล่นเลยนี่ <laughs> ติดไว้นี่ล่ะ
อืม
บ่หล่นดอก ถ้ามันติดอยู่กระสอบนี่นะ อันนี้คือตักไข่ใส่น้ำมัน
อืม อืม บ้านเราเอิ้นหยัง ข้าวข้าวโป่งหรือข้าวเกรียบ
ฮะ อ่าข้าวเกรียบข้าวเกรียบข้าวโป่งถ้าข้าวโป่งอะมันที่เป็นแผ่นใหญ่ๆใหญ่ๆมันก็เอามาขายอยู่
ข้าวเกรียบ อืม
แต่ว่าแม่แม่ยายนุกที่เพิ่นขายกลางขายอยู่ตลาดนี่เอาไปแล้ว
อันนี้ข้าวเกรียบ
นี่คือนี่คือข้าวเกรียบ
อืม
สีธาตุมันละได้ขายดีแต่กี้ยายไปขายก็ขายตลอดอย่างนี้เพราะมันมันบ่มีอันโทรศัพท์อหย่างคือเมื่อกี้มันตะกี้มันได้ไปหาบเลาะขายเอา
อืม อืม
โอ้ยขายดี
ก็คืออันนี้ปิ้งได้อย่างเดียว
คือเพิ่นเอาไปใส่น้ำบุญบุญพระเวทเด้
แม่นบ่ อืม
อืม แต่กี้มันบ่มีโลกจังซี่เนาะบุญพระเวทมันหลายเนาะฮอดสงกรานต์พุ่นแหละ เพิ่นเอาไปใส่บุญพระเวท แล้วก็นี่มือมือสามค่ำนี่น่ะมือกำปาเนี่ย
อืม
เพิ่นสิเอาไปวัดเบิดบ้านคือคล้ายๆบุญข้าวเมาหั่นล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบกันนั่นล่ะ แต่บ้านเฮานี่บ่มีดอก บ่มีบุญพระเวทบ่มีบ่มีบุญข้าวเมา บ่มีบุญข้าวเกรียบคือเพิ่น ข้าวจี่เพิ่นจี่เข้าไปวัด
อืม
คนโบราณตะกี้นะ
อืม
ทั้งศรีธาตุทั้งกุมภาวาทั้ง ละ บ้านเอหยัง บ้านบ้านโศกหมูหนองหานเนี่ย หนองหานไฟบานเนี่ย แถวนี้ละบ่ไปทางเลยดอก หนองหานไฟบาน บ้านยามันเสียงอืม
อืม
รอบตรงนี้ล่ะ สารคามให้มีอีกแบบนึงเนี่ย
อือฮึ
สารคามชุมแพชมแพนี่มันจะเป็นแผ่นน้อยๆเขาขายแผ่นละห้าสิบตังค์
อืม
แผ่นน้อยๆ ใสๆ แต่ว่าเขาบ่มีอันโคกตำคือเขาดอกเขาเอาเครื่องอันตีข้าวปุ้นตี
อืม
เขาบ่มีโคกตำคือเขา
บัดนี้ เราหนีบจั่งซี้แล้วเราตากไว้ประมาณจักมื้อฮึ
โอ้ตอนเที่ยงนี้ตอน ตอนตอนบ่าย มันก็แห้งแล้วพอมันแห้งเอาไปจับเบิ่งว่ามันแห้งเขาลอกแล้วก็ต้องไปลอกใส่อันที่ตากไว้หั่นอีกรอบนึง
อ๋อ ตีแล้วประมาณจักชั่วโมงฮึ
ประมาณสองชั่วโมงแห้ง
สองชั่วโมงแห้ง
ถ้าถ้ามันแดดถ้ามันแดดประมาณสองชั่วโมงแต่ถ้ามัน
อ๋อ สองชั่วโมงนี่แห้ง
แห้งถ้ามันครึ้มๆอย่างนี้ก็ดี
อ๋อ
สามสี่โมงอืม
ตากสองชั่วโมงก็แห้ง
อืม
แล้วก็เก็บ
สองชั่วโมง
เก็บรักษาก็เอาไว้อุณหภูมิปกติเลยเนาะ
จ้ะใส่ถุงยางไว้เก็บใส่ถุงยางไว้
อืม